ในบรรดาทะเลที่ใกล้กรุงเทพนั้นนะครับมีหลายจังหวัดและสำหรับใครที่กำลังมองหาทะเลสวยๆบรรยากาศสงบๆนะครับมีผู้คนน่ารักมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและที่สำคัญนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพ ว่ากันว่านะครับที่ใดมีรักของบุรุษที่ยิ่งใหญ่นั่นอบอวลไปด้วยพลังแห่งความรักนักกองแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของความรักว่ากันว่าใครที่อยากเติมความหวานให้ชีวิตยามเช้าให้ชวนกันมารับแสงแรกของตะวันณปลายสะพานแห่งรักนั่นก็คือสะพานอัฏางนิยมชมอาทิตย์ขึ้นและยามอาทิตย์อัสดง เดินทางสะดวกรวดเร็วขึ้นและที่นี่ก็คือเกาะสีชัง เกาะสีชังนะครับไม่ได้เป็นเพียงเกาะที่มีแต่น้ำทะเลสวยๆนะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายที่มากไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์เป็นเกาะที่เงียบสงบบรรยากาศสุดโรแมนติกเหมาะสำหรับควงแขนคนรักนะครับหรือชวนเพื่อนคนสนิทมาพักผ่อนชมทะเลไปด้วยกัน สำหรับการเดินทางมาที่เกาะสีชังนั้นนะครับก็เดินทางมาที่อำเภอศรีราชานะครับมาที่ท่าเรือที่จะไปเกาะสีชังนั้นก็คือท่าเรือตรงเกาะลอยนะครับอำเภอศรีราชามาถึงก็ซื้อตั๋วกันได้เลยนะครับ สำหรับเรือที่จะไปเกาะนะครับก็มีเรือเฟอร์รี่และเรือสปีดโบ๊ทนะครับสำหรับเรือเฟอร์รี่นั้นนะครับก็ราคาหกสิบบาทนะครับขาไปและขากลับนะครับโดยเรือจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับและเรือสปีดโบ๊ทนั้นก็ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ออกกี่โมงป้า
สิบค่ะ
จ้า
มีแบงค์ย่อยไหมคะหกสิบบาทไม่มีก็รอก่อนจ้าไม่มีตังค์ทอน
ไม่มีเลย
ถึงแล้วเกาะสีชังสำหรับใครที่จะมาเกาะสีชังนะครับจะไม่มีรถประจำทางนะครับโดยรถจะมีรถเหมานำเที่ยวนะครับวันละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับคันละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับขับเองได้เลยนะครับในการเช่านั้นจะไม่มีเอกสารใดๆนะครับจ่ายเงินปั๊บเอารถไปได้เลยนะครับสำหรับผมนั้นนะครับทุกคนก็จะไปรถคันนี้
แบบนี้เลยนะครับ ได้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 
เดิมเกาะสีชังนั้นนะครับเป็นกิ่งอำเภอขึ้นกับอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกนะครับกิ่งอำเภอ เกาะสีชังนะครับก็ถูกโอนย้ายขึ้นมาอยู่กับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีและได้ยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเดือนที่สี่กรกฎาคม และเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับจุดแรกที่เราจะมาแวะกันตรงเกาะสีชังก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเกาะสีชังนั้นให้ความเคารพนับถือลักษณะเป็นถ้ำนะครับดัดแปลงเป็นศาสนสถานที่ผสมผสานไปด้วยสถาปัตยกรรมจีนและไทยภายในบริเวณศาลนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเช่นพระสังกัจจายศาลเจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่อแห่งเจียเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับมีลักษณะเป็นรูปหินนะครับที่เกิดจากธรรมชาติเมื่อหลายหมื่นปีมาแล้วโดยมีสินแฉนะครับผู้สูงอายุมาจอดทอดสมอเรืออยู่หน้าเกาะได้เห็นแสงไฟอยู่บนเกาะนะครับเกิดบนเขานั้นจึงได้ปีนขึ้นไปดูและพบว่ารูปหินย้อยๆนะครับเหมือนศีรษะคนนะครับตรงตามตำราจีนเลยนะครับบอกว่ารูปเจ้าพ่อที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในอยู่ในถ้ำกลางเขานะครับกลางทะเลหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีน้ำอยู่ข้างหน้าโดยที่ชาวจีนโบราณเชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่นะครับขึ้นมาที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ก็จะเจอ ทางข้างบนก็สามารถดูวิวข้างล่างนะครับ ของอำเภอเกาะสีชังได้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูแต่ทุกคนดูดูวิวได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนขึ้นมานะครับ ก็จะเจอ วิวข้างล่างนะครับ ของอำเภอเกาะสีชังนะครับ ตรงโน้นก็ท่าเรือท่าเรือที่เราเข้ามาครับตรงประภาคารเลยประภาคารมานะเป็นท่าเรือที่เราเข้ามานะครับ นี่ครับ จะเหนื่อยหน่อยนะครับผมเดิน แต่เช้าไม่ได้เปิดนะครับ เดินขึ้นมานะครับตอนนี้ก็จะเป็นวิว ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งดินนะครับ เป็นอำเภอศรีราชานะครับตรงข้ามเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกาะสีชังข้างบนก็จะมีวิวให้เราดูด้วยสวยงามครับ
สีชังนะครับมีตำนานเชื่อว่าฤาษีองค์หนึ่งนะครับเกิดเบื่อหน่ายโลกีวิสัยนะครับมาบำนักบำเพ็ญพจน์นะครับจนมีชื่อเสียงเป็นที่เคารพของชาวบ้านนะครับต่อมานะครับได้เรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะลือสีชังนะครับในสมัยโบราณเมื่อการเดินทางค้าขายกับต่างประเทศใช้การคมนาคมขนส่งทางน้ำเป็นสำคัญนะครับไทยเราก็ได้มีการค้าขายกับต่างประเทศอย่างกว้างขวางนะครับในบรรดาสินค้าที่นำเข้ามาขายนั้นอย่างเช่นเครื่องสังคโลกรวมอยู่ด้วยในสมัยนั้นนะครับเรือสินค้าของไทยนะครับก็เป็นจำนวนมากได้อับปางลงบริเวณอ่าวไทยด้านตะวันออกและบริเวณเกาะสีชังพัทยาสัตหีบนะครับในขณะที่เรือสินค้าออกเดินทางออกจากอ่าวนะครับเข้าไปสู่ทะเลใหญ่นั้นไม่มีสิ่งใดเป็นที่หมายแห่งสายตานะครับก็จะมีแต่เกาะสีชังเท่านั้นนะครับที่ชาวเรือสามารถมองเห็นและแล่นเรือผ่านนะครับแล้วก็มาถึงบริเวณนี้และมองเห็นเกาะสีชังจึงเรียกบริเวณนี้ว่าสะชังสะชังนะครับซึ่งหมายถึงบริเวณที่ว่าห้วงน้ำอันกว้างใหญ่นะครับคำว่าสะชังสะชังนะครับผู้คนก็เรียกติดต่อกันมาว่าสะชังสะชังสะชังจนเพี้ยนกลายมาเป็นเกาะสีชังนะครับแล้วก็เป็นสีชังสีชังแล้วก็มาเป็นเกาะสีชังจนถึงทุกวันนี้ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เราก็เข้าสูงไปเรื่อยๆนะครับ แต่อากาศที่เกาะสีชังนี้ก็ถือว่าวันนี้นะครับ ก็เป็นอากาศที่ไม่ร้อนนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับ มีลมพัดเย็นมาตลอดรู้สึกนะ ส่วนตัวนี่ครับก็คือรู้สึกเย็นๆนะครับ แต่ก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่นิดๆนะครับ โดยมณฑปนะครับ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ถูกอัญเชิญมาจากพุทธคยานะครับ ประเทศอินเดียในสมัยรัชกาลที่ห้า บนยอดเขาที่เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ทะเลโดยรอบนะครับ และที่นั่นยังมีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทั้งสองสิ่งนี้ตั้งอยู่บนจุดสูงสุดนะครับ ที่อยู่สูงกว่าสิ่งอื่นๆทั้งหมดบนเกาะ
ไปเลยกันไปกันเลยครับ ลงไปดูสิ ครับอันนี้คือเขาทะลุ นี่ครับทางลงครับ ดูครับดูทางลงครับ ทางลงช่าง เหมือนจริงๆนะครับเหมือนนี่เลยนะครับที่เขามาลงไว้นะครับ ดูนะครับโอ้ย นี่เป็น อ่า เขาทะลุเนี่ยก็จะ สวยงามนะครับสวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็น เหมือนภูเขานะครับเหมือนหินสองก้อนนะแยกจากกันนะครับเนี่ยขาดจากกันนะครับหินสองก้อนขาดจากกัน นะครับเหมือนเขาทะลุเนี่ยครับมันมันทะลุออกมาครับดูนะครับ นี่ครับ เหมือนมันทะลุออกมา ดูนะครับ โอ้นี่คือทางลงครับ อืม มันคือเขาทะลุ โอ้ยเรา สวยมาก
นี่ครับก็มีการค้ำหินนะครับผมก็ไม่รู้ว่าที่คนที่มากันนะเขาค้ำหินเพื่ออะไรนะครับก็ใครรู้ก็ตอบ อธิบายให้ให้ได้ให้นะครับ
หาดถ้ำพังนะครับหาดถ้ำพังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาพักผ่อนเล่นน้ำทานอาหารนะครับมีร้านอาหารทะเลบริการหลากหลายนะครับเนี่ยหาดถ้ำพังนะครับถือเป็นชายหาดเพียงแห่งเดียวนะครับในเกาะสีชังนั้นนะครับที่สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับน้ำทะเลนั้นใสนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้ลงไปนะครับดูจากด้านบนก่อนครับพอดีหาดนั้นมีการปรับปรุงนะครับเราก็ได้ดูแต่ด้านบนนะครับเราไม่ได้ลงไป
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดถ้ำพังนะครับตอนนี้หาดถ้ำพังนะครับอำเภอเกาะสีชัง ตอนนี้หาดถ้ำพังน่าจะ ดูได้เลยครับกำลังปรับปรุงนะครับปรับปรุงหาดอยู่นะครับก็ เราก็เลยไม่ได้ลงไปนะครับดูแล้วก็มีมีแบบนะครับเหมือนปรับปรุงหาดอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ลงไปก็เลยได้แต่อยู่ข้างบนนะครับหาดถ้ำพังหาดถ้ำพังนะครับ หาดถ้ำพังก็เป็นหาดเดียวนะครับหาดเดียวเลยนะครับที่ สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับของเกาะสีชังนะครับเป็นหาดเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถลงน้ำเรื่องลงเล่นน้ำได้นะครับนะ ก็หาดตรงนี้นะครับหาดถ้ำ พังอำเภอเกาะสีชังนะครับซึ่งวันนี้เราไม่ได้ลงไปนะครับเพราะว่าเขาเหมือนเขาปรับปรุงชายหาดอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ลงไปที่หาดนะครับ นะครับนี่คือหาดถ้ำพังนะครับ
เกาะสีชังนะครับเป็นเกาะที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับเนื่องจากเคยเป็นสถานที่เสด็จประพาสและเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ถึงสามพระองค์ก็คือนะครับรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกนะครับเกาะสีชังได้เชื่อว่าเป็นภูมิสถานที่มีอากาศดีนะครับมีภูมิประเทศสวยงามประกอบกับอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงมากนักบรรดาเจ้านายข้าราชการประชาชนทั่วไปตลอดจนชาวต่างประเทศนะครับนิยมมาพักผ่อนฟื้นรักษาตัวกันเป็นจำนวนมากที่นี่
เรากำลังเดินเข้ามาในพระบรมราชฐานนะครับของรัชกาลที่ห้านะครับที่ที่ท่านได้มา เสด็จมาพาดที่นี่นะครับที่ได้มาท่านได้มาพักผ่อนที่นี่นะครับแล้วก็ได้เดินเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่านะครับสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดู พระบรมรูป ของท่านก่อนนะครับไปสักการะท่าน ข้างบนก่อนนะครับสักนิดนะครับแล้วก็เดินมาถึงตรงนี้ บรรยากาศร่มรื่นนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับมาเดินนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูขึ้นไปสักการะ นะครับพระบรมรูปรอห้ากัน ก่อนก็ได้นะครับ รอห้า ไปนะครับขึ้น ขึ้นไปได้มา โอ้โหท่านก็อยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับเดิน มากับตัว เอามาหาท่านแล้วนะครับ วันนี้อากาศดีมากครับร่มรื่นนะครับครึ้มทั้งวันนะครับไม่มีแดดเลยนะครับ นี่ นะครับก็ท่านนะครับ ก็มามาที่นี่ คนที่มานะครับ ก็อย่าลืมแวะมาสักการะท่านนะครับ ครับ นั่นไปตรงนี้นะครับ ดูทรงผมนะครับ ทรงผมกับหน้าตานะครับ <laughs> หลังขี่หลังจากขี่มอเตอร์ไซค์ครับขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็ดูทรงผมนะครับกระเจิงหมดเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับทรงผม นะครับเราเดินเดินวนไปทางนี้นะครับ เดินไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูไม้เรือนไทย นะครับก็ส่งไม้ เรือนไทยกันนี่ครับ ครับก็ ท่านคือเสด็จนะครับเสด็จมาที่ ประพาสนะครับที่นี่นะครับท่านเสด็จมา ครับเพื่อพักผ่อนที่ประพาสที่นี่นะครับรอห้านะครับ ท่านมาสุดนะครับ และอีกหนึ่งจุดที่จะมานะครับก็คือสะพานอัฏางนะครับ สะพานไม้สีขาวที่สวยงามนะครับเพื่อท่านให้นั่งเป็นจุดชมวิวนั่งพักผ่อนหย่อนใจของรัชกาลที่ห้านะครับสะพาน สะพานไม้อัสดาสะพานที่สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับเข้าไปดูกัน
ช่วงนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ ก็หาอะไรทานแล้วแวะทานเติมพลังกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงเรือตอนกลับเข้าฝั่งนะครับ สั่งตอนหิวไม่คิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ
อ้าว เยอะมาก
และนี่ก็คือเกาะสีชังในหนึ่งวันนะครับ แต่ถ้าเรามาวันธรรมดาก็จะไม่มีมีนักท่องเที่ยวมากนักนะครับนักท่องเที่ยวจะมากันน้อย จะได้รับความสงบนะครับผิวถ่ายรูปแบบสบายๆไม่มีผู้คนนะครับ แต่ถ้าใครชอบคนเยอะหรือเพื่อนร่วมทางมาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาได้นะครับเกาะแห่งนี้มีอะไรเยอะแยะให้เราได้ตามหา ให้เราได้ท่องเที่ยวนะครับเวลามาเที่ยวก็ค่อนข้างง่าย ไม่ไกลจากกทมไม่ไกลจากเมืองหลวงนะครับ สามารถมาได้ง่าย และนี่ก็คือเกาะสีชัง